ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AK CAR GARAGE ช่องที่เทคโนโลยีพลังและความแม่นยำมาบรรจบกันที่นี่เราจะพาคุณไปสำรวจเครื่องจักรที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ตั้งแต่เทคโนโลยีทางทหารไปจนถึงผลงานทางวิศวกรรมแห่งอนาคต วันนี้เราจะมาพูดถึงขีปนาวุธพิสัยไกลแบบรัสเซียรุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นระบบอาวุธที่สะท้อนถึงพลังแห่งสงครามยุคใหม่ด้วยความเร็ว พิสัยยิงและศักยภาพเชิงกลยุทธ์ที่เหนือชั้น ขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีทางทหารของรัสเซีย ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคงความสามารถในการป้องปรามและเสริมอำนาจในการโจมตีระยะไกลอย่างแม่นยำ ขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นปี 2026 ของรัสเซียเป็นผลลัพธ์จากการพัฒนาทางวิศวกรรมและการวิจัยมาหลายปี ถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการยิงจากฐานภาคพื้นดิน เรือดำน้ำหรือไซโลประจำการระบบโครงสร้างผลิตจากวัสดุคอมโพสิตสมัยใหม่ที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนต่อแรงดันและอุณหภูมิสูงในระหว่างการเดินทางในชั้นบรรยากาศทำให้มีความเสถียรและแม่นยำแม้ในความเร็วเหนือเสียงระดับสูงสุด ในด้านของข้อมูลจำเพาะขีปนาวุธนี้มีความยาวประมาณ 22 เมตร สามารถบรรทุกหัวรบได้มากกว่า 2,000 กิโลกรัมใช้ระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งหลายขั้นตอน ซึ่งช่วยให้สามารถยิงได้ไกลกว่า 10,000 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดของมันคาดว่าจะเกินกว่าแมท 20 หรือมากกว่า 20 เท่าของความเร็วเสียง ทำให้มันเดินทางข้ามทวีปได้ในเวลาไม่กี่นาที และแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ระบบป้องกันใดๆจะสกัดกั้นได้โครงสร้างของขีปนาวุธถูกเคลือบด้วยวัสดุดูดซับเรดาร์และโลหะทนความร้อนขั้นสูง ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้นในระหว่างการบิน ระบบนำวิถีของขีปนาวุธรัสเซียปี 2026 เป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดมันใช้การผสมผสานของระบบนำวิถีเฉื่อย ระบบนำทางผ่านดาวเทียม และระบบควบคุมด้วยปัญญาประดิษฐ์แบบเรียลไทม์เพื่อปรับทิศทางหลบหลีกการตรวจจับและเพิ่มความแม่นยำในทุกระยะการบิน ค่าความคลาดเคลื่อนขององค์การโจมตี CEP ต่ำกว่า 10 เมตร ซึ่งถือว่าแม่นยำมากสำหรับอาวุธขนาดนี้ สามารถทำลายเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ เช่นฐานบัญชาการไซโลขีปนาวุธ หรือฐานทัพเรือได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ ในด้านการป้องกันขีปนาวุธรุ่นนี้ติดตั้งระบบต่อต้านการตรวจจับ เช่นการปล่อยเหยื่อล่อและสัญญาณรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ของศัตรูนอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ในช่วงสุดท้ายก่อนพุ่งชนเป้าหมาย ทำให้ระบบต่อต้านขีปนาวุธสมัยใหม่แทบจะไม่มีทางรับมือได้ทัน สิ่งนี้ทำให้มันมีความอยู่รอดสูงในสงครามยุคใหม่ ระบบขับเคลื่อนของมันใช้รูปแบบผสมผสานระหว่างเชื้อเพลิงแข็งและเทคโนโลยีควบคุมขั้นสูง ทำให้มีประสิทธิภาพสูงและพิสัยการยิงที่ยาวนานขึ้น ขั้นตอนแรกให้แรงขับเพื่อทะลุชั้นบรรยากาศ ส่วนขั้นตอนที่ 2 และ 3 ควบคุมการบินและการโจมตีขั้นสุดท้าย แต่ละส่วนถูกออกแบบให้ใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่าและลดร่องรอยความร้อนจากการปล่อยตัว ช่วยให้สามารถยิงจากฐานเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและยากต่อการตรวจจับ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดคือความสามารถในการบรรทุกหัวรบหลายลูก MIRV ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธเพียงลูกเดียวสามารถโจมตีเป้าหมายได้หลายจุดพร้อมกัน ทำให้ศัตรูไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าหัวรบบางลูกจะถูกสกัดแต่ลูกอื่นๆยังสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อยู่ดี เพิ่มประสิทธิภาพการทำลายล้างได้อย่างมหาศาล อีกคุณสมบัติที่สำคัญคือการเชื่อมต่อเข้ากับระบบควบคุมและสั่งการกลางของรัสเซีย ขีปนาวุธสามารถรับข้อมูลแบบเรียลไทม์ ปรับเป้าหมายหรือยกเลิกภารกิจได้ทันทีระบบสื่อสารนี้มีการเข้ารหัสในระดับควอนตัมทำให้ปลอดภัยจากการแทรกแซงหรือการแฮ็กโดยศัตรู ในแง่ของความพร้อมใช้งานขีปนาวุธรุ่นนี้ผ่านการทดสอบในสภาพแวดล้อมสุดขั้ว ทั้งในอุณหภูมิต่ำจัดของอาร์กติก ความร้อนในทะเลทราย และพื้นที่สูงในภูเขาผลการทดสอบยืนยันถึงความเสถียรและความน่าเชื่อถือในทุกสภาพอากาศ รถปล่อยขีปนาวุธ เทล เป็นยานยนต์หลายล้อขนาดใหญ่ที่สามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศขรุขระและพร้อมยิงได้ภายในไม่กี่นาทีหลังได้รับคำสั่ง ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถเคลื่อนย้ายได้ยืดหยุ่นและหลบหลีกการตรวจจับก่อนการโจมตีได้อย่างดี ขีปนาวุธรัสเซียปี 2026 ยังสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มของสงครามยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ ระบบภายในสามารถวิเคราะห์รูปแบบการบิน ตรวจจับภัยคุกคามและปรับการเคลื่อนไหวอัตโนมัติเพื่อเพิ่มความแม่นยำ ระบบอัจฉริยะยังสามารถเรียนรู้จากการยิงครั้งก่อนเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพในอนาคตในระดับโลก ขีปนาวุธรุ่นนี้มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์อย่างมาก มันตอกย้ำสถานะของรัสเซียในฐานะหนึ่งในประเทศที่มีขีดความสามารถในการโจมตีข้ามทวีปที่แท้จริง อีกทั้งยังเป็นเครื่องมือป้องปรามที่ทรงพลังต่อการรุกรานจากภายนอก พิสัยและความแม่นยำที่เหนือชั้นทำให้รัสเซียสามารถแสดงอำนาจได้ทั่วโลก และยังคงปกป้องประเทศได้อย่างมั่นคง สำหรับผู้ที่หลงใหลในเทคโนโลยีทางทหารและนวัตกรรมด้านวิศวกรรม ขีปนาวุธรัสเซียปี 2026 คือผลงานที่สะท้อนถึงความสมดุลระหว่างพลัง ความแม่นยำและความชาญฉลาดมันไม่ใช่เพียงอาวุธทำลายล้าง แต่คือผลงานแห่งวิทยาการทางทหารที่ก้าวล้ำสู่อนาคต หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีทางทหาร นวัตกรรมยานยนต์และระบบป้องกันยุคใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AK CAR GARAGE เพื่อไม่พลาดรีวิวและการวิเคราะห์สุดพิเศษเกี่ยวกับเครื่องจักรพลังสูงและเทคโนโลยีทางทหารรุ่นต่อไปที่จะมาถึงเร็วๆนี้